โลิโกแซคคาไรด์
หรอ
ใช่มันนอกจากจะเป็นอ่าทดแทนความหวานแล้วยังเป็นไฟเบอร์ด้วย ตัวนี้มันเป็นไฟไฟเบอร์นะคะ
อืม ไม่รสชาติมันนุ่มมากเลยรสชาติมันนุ่มรสชาติกาแฟที่แบบว่าความหวานตามตามท้องตลาดที่บอกว่าใส่ซูเกอร์โรสน่ะมันจะเป็นความหวานแบบแหลมหวานแหลมแล้วหวานแบบ
ใช่ ค่ะ อืม
หวานแหลมปลายลิ้นแต่รู้สึกว่ามันมันไม่หวานนะแต่อันเนี้ยรสชาติแรก first impression ของฉันนะฉันรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนคาราเมล
ใช่
เนาะมันหอมกาแฟแล้วมีความหวานนัวๆเหมือนเอาเหมือนคุณกินกาแฟนะแล้วคุณใส่ตัวคาราเมลก้อนอะใส่เข้าไป
หอมเนาะ อืม
ถูกป่ะ
หอมมาก
ทีนี้กูไม่ได้นอนละ
รสชาติกลมเอ่อไม่ได้นอนจริงแม่มากินตอนนี้หนูบอกแม่จะกินหมดนะ
มันต้องกินหมดสิไม่นอนได้คนเราไม่นอนได้เพราะเมื่อเช้านอนเยอะแล้ว
ไม่งั้นไม่นอนจริง โอ้ย
เข้าใจไหม
เรากินอยู่สองเดือนลงลิฟต์ไปห้าชั้นเนี่ย
โอ้ยเหรอ
จริงเห็นไหมหนูบอกแล้วลูกค้าที่ที่เอาแม่หนูยังไม่ได้ทำการตลาดหนักนะตั้งแต่ตัวเฮดแล้วลูกค้ามาจากการที่รีวิวปากต่อปากทั้งนั้น
โอ้ย